มันไม่สำคัญแล้วหรอว่าหน้าตาเราอาจจะดูเด็กอาจจะดูนิสัยยังดูเป็นเด็กเล่นอยู่เพราะสุดท้ายถ้าเกิดเราทำ4อย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นตัวการสร้างบารมีที่ดีให้กับเราได้คนที่เป็นหัวหน้าบางคนเขาก็อาจจะคุ้นชินกับการที่บ่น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 อยู่ตลอดเวลาเมื่อทำอย่างนั้นปุ๊บเรากำลังทำให้คำพูดของเราเนี่ยมันไม่มีคุณค่าคนที่ฟังก็จับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะพูดเยอะเหลือเกินจำไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราพยายามพูดให้น้อยแต่พูดในสิ่งที่มันเป็นแกนกลางสำคัญพูดในสิ่งที่มันเป็นเนื้อเนื้อเน้นๆมันก็จะทำให้คำพูดที่เราพูดไปนั้นมันมีน้ำหนักได้มากขึ้นข้อที่2สำคัญมากแน่ๆก็คือเมื่อเราพูดไปแล้วเรารักษาคำพูดไหมสมมติเราบอกว่าขอให้ทุกคนเป็นคนที่ขยันนะส่งงานให้ตรงตามเวลานะแต่สุดท้ายสิ่งที่เราพูดไปเราอาจจะส่งงานไม่ตามเวลาบ้างผิดคำพูดกับคนนั้นคนนี้บ้างเราพูดอย่างแล้วเราก็ทำอีกอย่างนี่เป็นวิธีการที่แย่ที่สุดที่จะทำร้ายชื่อเสียงของเราแน่นอนแล้วก็3พี่คิดว่าเราก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างด้วยนะคนที่เป็นหัวหน้าและผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานอะไรที่สูงแล้วเราก็จะได้เป็นแบบอย่างและเป็นไม้บรรทัดได้ว่าสิ่งประมาณนี้มาตรฐานที่ควรจะเป็นอยู่ที่ตรงนี้นะแล้วเราก็จะได้ช่วยกันดึงให้คนอื่นไต่ระดับมาตรฐานขึ้นมาด้วยกันแล้วสำหรับข้อสุดท้ายนะสำหรับหัวหน้าที่พี่คิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือความจริงใจลูกน้องของเราได้งานในอีกที่หนึ่งเราก็อาจจะช่วยลูกน้องวิเคราะห์ว่างานที่เขาได้ตรงนี้มันมีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไรเราพูดด้วยข้อเท็จจริงโดยที่ไม่ต้องไปพูดว่าที่ทำงานที่ใหม่มันไม่ดีหรอกโอ้ยคุณอยู่ตรงนี้ตรงนี้ดีที่สุดแล้ว
อยู่กับพี่เถอะ
อยู่กับพี่เถอะอย่างนี้ก็เป็นแน่นอนว่ามันขาดซึ่งความจริงใจหรือเปล่าทราบแล้วเปลี่ยน